Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะทุกคน ในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นเนี่ยจะไม่มีใครที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเพื่อนๆได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ส่วนใครอยากรู้นะคะ ว่าขั้นตอนการทำแบบฟรีเนี่ยจะเป็นยังไง ติดตามได้เลยนะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท pump for ดอท คอม ค่ะ คำว่าปั๊มในที่นี้นะคะ สะกดโดยใช้ไม้โทค่ะทุกคน จากนั้นนะคะ เลื่อนหาเว็บไซต์ที่เขียนว่าระบบปั๊มฟอร์ปั๊มไลค์อันดับหนึ่งของไทย แบบนี้ค่ะ ถ้าเจอนะคะก็คลิกเข้าไปได้เลย อันนี้คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ กดเข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตขวามือนะคะ ด้านบนสุดเลยจะมีขีดสามขีดค่ะ ให้กดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าสมัครสมาชิกค่ะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกใหม่ได้เลยค่ะ ตรงชื่อและอีเมล ใส่ภาษาอังกฤษนะคะ อุ้มแนะนำให้ใส่เหมือนกันค่ะ จะได้จำง่าย อีเมลนะคะ ใส่คำว่า แอท จีเมล เท่านั้นนะคะ ตรง password นะคะ ก็คิดเองได้เลยค่ะ พอใส่ข้อมูลครบทุกช่อง ก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นนะคะ กดสมัครสมาชิกได้เลย มาถึงหน้านี้นะคะ ให้มองขวามือด้านบน กดขีดสามขีดได้เลยค่ะ จากนั้นกดคำว่าคำสั่งซื้อใหม่ ตรงหัวข้อการบริการนะคะ ให้เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองใช้ฟรี ส่วนแพ็กเกจนะคะ ก็เลือกคำว่าเพิ่มไลค์ติดตามเพจต่างชาติฟรีค่ะ จากนั้นนะคะมาที่เพจของเราค่ะ จะเห็นว่ามีอยู่ศูนย์ไลค์นะคะ ให้เรากดจุดสามจุดขวามือค่ะ จากนั้นนะคะกดคำว่า copy link ค่ะ นำลิงก์ที่ได้มาวางในช่องลิงก์แบบนี้เลยค่ะ ตรงจำนวนนะคะก็ใส่หนึ่งร้อยค่ะ กลับมาที่เพจ Facebook ของเรานะคะ เริ่มต้นศูนย์ไลค์ค่ะ เราก็มา refresh หน้าจอรอระบบขึ้นได้เลยค่ะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่ายอดไลค์แฟนเพจของเราขึ้นเป็นที่หนึ่งร้อยหนึ่งไลค์แล้วค่ะทุกคน สรุปแล้วนะคะ ยอดไลค์ทยอยขึ้นจริงค่ะ หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปทำตามอุ้มได้เลย ที่เว็บไซต์ pump for ดอท คอม ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์แฟนเพจ Facebook แบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นยังไงบ้างคะ จากในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอดไลค์ทยอยขึ้นจริงนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รอยอดไม่นานด้วยค่ะ อุ้มจับเวลา หนึ่ง นาทียอดไลค์ทยอยขึ้นแล้ว ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เนี่ยเขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยนะคะ ในการทำงานให้กับเรา มั่นใจได้เลยว่างานที่ได้นะคะ มีคุณภาพมากๆ แล้วตอนนี้นะคะ ร้านเปิดให้ทดลองใช้ฟรี แต่ว่าหนึ่ง Account นะคะ สามารถทดลองใช้ฟรีได้เพียงหนึ่งครั้งค่ะ หากใครสนใจอย่ารอช้าค่ะ รีบเข้าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท pump for ดอท คอม ได้เลย คำว่าปั๊มในที่นี้สะกดโดยใช้ไม้โทนะคะ รายละเอียดนะคะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เป็นชื่อเว็บไซต์ นอกจากนี้นะคะ ร้านเขาก็ยังมี ไลน์ แอดด้วยค่ะ หากเพื่อนๆอยากคุยกับแอดมินหรือว่าอยากปรึกษาเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักไลน์ไปหาได้เลยที่ ไลน์ แอดไซน์ เว็บซัพพอร์ต ค่ะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ